สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ G20 ดีเซลนะฮะป้ายแดงรถ100 โลนะฮะ ของบีเวอร์นะฮะนี่ครับ ขาซิ่งเลยมาครับปอน อันนี้ <laughs> แก๊งนี้คือแบบ ต้องสุดทุกคันนะครับ คันนี้ออกมาก็จัด part จัดล้อ จัดท่อด้วยนะฮะ เดี๋ยวแม่งไปจูนเป็น stage 2คันนี้ใช้ปลายเป็นคาร์บอนนะครับโอวิกนะครับ หม้อ EURO ARTS.EXHAUST นะฮะ งานสแตนเลส304หนามิล5ดัด CNC นะครับ อันนี้ทำถึง downpipe นะครับ นี่นะฮะงานได้ของรถเรา คันนี้ทำถึง downpipe นะครับ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงนะฮะว่าดังประมาณไหนนะครับ G20 ดีเซล ทดสอบอัตราเร่งนะครับ G10 นะฮะ ประมาณนี้นะครับ คันนี้ full step นะครับ เสียงซุปเปอร์คาร์รองรับการจูน stage 2ได้เลยนะฮะ G10 เราจะทำเสียงแบบแนวโทนทุ้มนะฮะ แม้กระทั่งจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ลองฟังเสียงข้างนอกนิดหนึ่งนะครับว่าดังประมาณไหน โอ้โหหล่อนะฮะ สนใจนะครับ BM ทุก gen นะฮะ อยากมาจัดชุดท่อสูตร EURO ARTS.EXHAUST หรือจะให้เราจูนนะฮะ จบหมดทุกอย่างนะครับ มาที่เดียวนะฮะ One Stop Service สำหรับ BM นะฮะ อยากจะได้เปิดปิดวาล์วก็ทำได้นะครับ สนใจยังไงนะฮะ มาอาร์ท่อซิ่งแล้วกันกับชุดท่อ EURO ARTS.EXHAUST ท่อสูตรลับหญิงทองหล่อครับผม อีกทีนะ โอ้ยท้ายลึกอ่ะ ขอบคุณครับ